เปรตใจดี เปรตใจร้าย
น้องๆ อยากเจอเปรตใจดีหรือว่าเปรตใจร้ายคอมเมนต์เลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ เปรตใจดีการปรากฏตัว
ที่ข้าปรากฏตัวไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่อยากให้ทุกคนที่พบเห็นรู้จักบาปบุญคุณโทษ จะได้ไม่ต้องกลายเป็นเปรตแบบข้า นั่นนั่นนั่นตัวอะไรนะ น่ากลัวจัง ผีเปรตยังไงล่ะ ถ้าไม่อยากเป็นเปรตแบบข้า ก็จงทำความดีละเว้นความชั่วซะ เข้าใจแล้วจ้ะ ต่อไปฉันจะหมั่นทำแต่ความดี
เปรตใจร้ายการปรากฏตัว
ส่วนข้าที่ปรากฏตัวเพราะอยากให้คนกลัว วิ่งหางจุกตูดไปเลยยิ่งดี เห็นแล้วสะใจยิ่งนัก นั่นนั่นนั่นตัวอะไรนะ ตัวสูงสูงมือใหญ่เท่าใบตาลอย่างนี้ก็คือเปรตยังไงล่ะปะปะปะเปรตเหรอหนีดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
เปรตใจดีการส่งเสียง
เปรตใจดีจะไม่ส่งเสียงร้อง เพราะไม่อยากให้คนกลัว ไม่เช่นนั้นจะเป็นบาปติดตัวไปเปล่าๆ
เปรตใจร้ายการส่งเสียง
ส่วนเปรตใจร้ายจะร้องโหยหวนให้คนผวาจนไม่กล้าเดินผ่านมาแถวนี้เลย เสียงอะไรเนี่ย ทำไมมันโหยหวนขนาดนี้ น่ากลัวจังเลย ครั้งต่อไปฉันคงไม่กล้าเดินมาแถวนี้อีกแล้ว
เปรตใจดีเมื่ออากาศร้อน
ร้อนจังเลย ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ย มือของข้าใหญ่เท่าใบตาลขนาดนี้ เวลาพัดต้องเย็นน่าดู เดี๋ยวข้าพัดให้นะ ขอบใจนะจ๊ะเปรตใจดี ป้าเย็นขึ้นมากเลย
เปรตใจร้ายเมื่ออากาศร้อน
โอ้ยทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย แต่ขณะเดียวกันมันก็รู้สึกวังเวงยังไงก็ไม่รู้ เราหนีออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยข้าไม่โง่เหมือนเปรตใจดีหรอก เรื่องอะไรข้าต้องพัดให้คนอื่นฟรีๆ เหนื่อยเสียเปล่า
เปรตใจดีเมื่อเจอขโมย
วัดนี้แหละคนมาบริจาคเงินเยอะ ถ้าข้าขโมยเงินบริจาคไปข้าต้องรวยแน่เลย หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าโจรชั่ว บังอาจขโมยของวัดอยากกลายเป็นเปรตหรือไง ฉันไม่ทำแล้วจ้า อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันจะกลับตัวกลับใจแล้ว รีบออกไปให้ไกลจากเขตวัดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากโดนมือใหญ่เท่าใบตาลของข้า ตบเข้าให้ที่กระบาล
เปรตใจร้ายเมื่อเจอขโมย
ต้นทางสะดวกข้าจะกวาดของในวัดไปให้เรียบเลย นั่นโจรมาขโมยของวัดนี่ ขโมยไปเลย ข้าไม่ไปขัดขวางหรอก ดีซะอีก จะได้มีประชากรเปรตเพิ่มขึ้น เราก็จะได้มีเพื่อน
เปรตใจดีเมื่ออยากขอส่วนบุญ
หวังว่าจะมีคนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เรานะ แต่ถ้าไม่อุทิศให้ก็ไม่เป็นไร
เปรตใจร้ายเมื่ออยากขอส่วนบุญ
พอทำบุญเสร็จแล้วจิตใจก็สงบ กรวดน้ำให้ข้าหรือยัง เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรนะ ข้าบอกให้กรวดน้ำกรวดน้ำยังไงล่ะ อ๋อ ตายแล้ว ฉันลืมกรวดน้ำให้สัมภเวสี เดี๋ยวฉันไปกรวดน้ำก่อนนะ แม่ต้องให้บังคับตลอดเลย เดี๋ยวข้าก็บีบคอให้ตายซะเลยนี่
เปรตใจดีการสวดมนต์
เวลาพระท่านสวดมนต์ ข้าก็จะไปสวดด้วย เพื่อกุศลผลบุญจะหนุนนำให้ข้าไปผุดไปเกิดโดยเร็ว
เปรตใจร้ายการสวดมนต์
สวดมงสวดมนต์อะไร ข้าไม่สวดหรอก สวดไปก็ไม่เห็นเกิดผลอะไรเลย ข้าคงไม่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วแหละ อยู่เป็นเปรตหลอกคนไปอย่างนี้แหละ
เปรตใจดีการหลอกคน
ข้าจะหลอกเฉพาะคนเลว คนที่ชอบทำร้ายคนอื่น
เปรตใจร้ายการหลอกคน
ส่วนข้าหลอกหมดแหละ ไม่ละเว้นใครทั้งนั้น
เปรตใจดีการสำนึกผิด
ตอนเป็นมนุษย์เราทำบาปไว้เยอะ จึงต้องกลายเป็นเปรต ตอนนี้ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าจะไม่ทำบาปอีก
เปรตใจร้ายการสำนึกผิด
ส่วนข้าไม่สำนึกบาปบุญคุณโทษหรอก หากย้อนเวลากลับไปได้ ข้าก็จะยังทำบาปเหมือนเดิม
เปรตใจดีความหิวโหย
ตั้งแต่เป็นเปรต ข้าก็หมั่นทำความดีสะสมมาเรื่อยๆ ข้าก็เลยไม่ค่อยหิวโหยสักเท่าไหร่
เปรตใจร้ายความหิวโหย
ส่วนข้าไม่ค่อยสะสมกุศลผลบุญ ตอนนี้ข้าหิวมากเลย ใครก็ได้ช่วยทำบุญมาให้ข้าที หิว
เปรตญี่ปุ่น
เปรตไทย
น้องๆชอบเปรตญี่ปุ่นหรือเปรตไทย คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้พี่คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลย เปรตญี่ปุ่น รูปร่าง
เปรตญี่ปุ่นอย่างข้าสูงกว่าปกติเล็กน้อย แต่ไม่สูงเท่าเปรตไทย เดินหลังค่อม
เปรตไทย รูปร่าง
เปรตไทยอย่างข้า สูงราวกับต้นมะพร้าวหรือไม่ก็ต้นตาล ผมเผ้ารุงรัง คอยาว ผอมโซเหลือแต่กระดูกซี่โครงแบบนี้ไงล่ะ
เปรตญี่ปุ่นหน้าตา เปรตญี่ปุ่นอย่างข้า หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ผิวหยาบ เต็มไปด้วยบาดแผลผุพอง ดูแล้วน่าขยะแขยงที่สุด เปรตไทยหน้าตา
หน้าตาเปรตไทยอย่างข้า ผิวผุพอง เต็มไปด้วยเลือด มีแต่หนองเน่าเหม็น
เปรตญี่ปุ่นมือ
มือของข้ามีกรงเล็บยาวแหลม ไว้สำหรับฉีกซากศพหรือควักไส้ศพมากิน
เปรตไทยมือ
มือและเท้าใหญ่เท่าใบตาล เนื่องจากตอนเป็นมนุษย์ เคยใช้มือคู่นี้ตบตีพ่อแม่
เปรตญี่ปุ่นปาก ปากของเปรตญี่ปุ่นอย่างข้าจะมีฟันที่แหลมคม จะได้เคี้ยวซากศพได้อย่างสบายสบายไงล่ะ เปรตไทยปาก
เปรตไทย ปากจูเท่ารูเข็ม เป็นผลกรรมมาจากการพูดโกหกหลอกลวง เคยด่าพ่อด่าแม่
เปรตญี่ปุ่นเมื่อยังไม่ตาย เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ ข้าเป็นนักบวชที่โลภและเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักเมตตาและชอบโกงเงิน เมื่อชาวบ้านเชิญไปทำพิธี ข้าก็จะเรียกเงินเกินจริง เปรตไทยเมื่อยังไม่ตาย
ตอนเป็นคนข้าไม่เคยสะสมบุญอะไรไว้เลย ตายไปจึงต้องมาเที่ยวขอส่วนบุญจากคนอื่น เพื่อที่จะมีบุญมากพอไปเกิดใหม่ จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้
เปรตญี่ปุ่นความหิว ตัวข้าจะโหยหิวอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากกินเท่าไรก็ไม่เคยอิ่มสักที เปรตไทยความหิว
เปรตไทยจะหิวตลอดเวลา เนื่องจากปากเล็ก จึงไม่สามารถกินอะไรเข้าไปได้ โอ้ยฉันหิว ใครก็ได้ช่วยฉันที
เปรตญี่ปุ่นอาหาร ในขณะที่เปรตตนอื่นๆกินอาหารไม่ค่อยได้ แต่เปรตญี่ปุ่นอย่างข้ากลับกินอาหารได้อย่างเอร็ดอร่อย อาหารอันโอชะของข้าก็คือศพมนุษย์ โดยข้าจะขุดศพขึ้นมา ดึงแขนดึงขาควักเครื่องในกินสดๆ กินได้อย่างไม่รู้จักอิ่ม เปรตไทยอาหาร
เปรตไทยอย่างฉันไม่สามารถกินอาหารได้เลย แม้แต่ข้าวเม็ดเดียวก็ใหญ่ไปสำหรับฉัน ฉันจึงดำรงชีวิตอยู่ด้วยส่วนบุญที่คนอุทิศให้ หากไม่มีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ฉัน ฉันก็จะดูดเลือดดูดหนองของตัวเองกินเป็นอาหารไปก่อน
เปรตญี่ปุ่นการแปลงกาย ในบางครั้งข้าจะปลอมตัวเป็นมนุษย์ เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับศพ และก็จะขโมยศพนั้นไปเป็นอาหาร เปรตไทยการแปลงกาย
เปรตไทยอย่างข้าไม่มีพลังมากพอที่จะปลอมตัวหรอกนะ
เปรตญี่ปุ่นการปรากฏตัว เปรตญี่ปุ่นก็จะปรากฏตัวตอนกลางคืน เพื่อออกหากินซากศพ เปรตไทยการปรากฏตัว
เปรตไทยจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน
เปรตญี่ปุ่นที่อยู่
ข้าจะอาศัยอยู่วัดเก่าๆ หรือบริเวณป่าช้าใกล้หลุมฝังศพ
เปรตไทยที่อยู่
เปรตไทยจะอาศัยอยู่ที่วัด เพื่อรอรับส่วนบุญจากคนที่มาทำบุญ หากใครไม่อยากเป็นเปรต ก็หมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว ตายไปจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้